เพิ่งรู้จักกันคุยกันถูกคอถูกใจเจอหน้าครั้งแรก แล้วเขาจะมาหาที่บ้านควรเจอไหมคะ ไม่ควรค่ะ เพิ่งรู้จักกันเพิ่งเจอกันไม่ควรให้มาบ้านค่ะ เรายังไม่สามารถไว้ใจเขาได้ขนาดนั้น เราไม่รู้ว่าเขาเป็นมิจฉาชีพแอบแฝงมาหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าเขาเป็นโจรหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าเขาหวังอะไรในตัวเราหรือหวังจะมาฟันเราที่บ้านเราหรือเปล่า หรือหวังจะมาดูว่าบ้านเรามีทรัพย์สมบัติอะไรบ้างหรือเปล่านะ ดังนั้นคนที่เพิ่งรู้จักกันเพิ่งเจอกันไม่ควรพามาบ้านเด็ดขาดเลย อันตรายยังไม่รู้หัวนอนปลายตีน ยังไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง ยังไม่รู้จักตัวตนหรือสันดานที่แท้จริง อย่าพามาบ้านนะน้องนะ น้องอาจจะเสียเปรียบหรือโดนหลอกได้นะน้องนะครับรอไปสัก 6 เดือนสักปีหนึ่งจนเรารู้จักเขาละเอียดละออดีแล้ว รู้จักเนื้อแท้เขาดีแล้ว นิสัยสันดานรู้จักกันดีแล้วค่อยพามาบ้าน อันนี้คือด่านสุดท้ายเลยของการคบกัน ไม่ใช่เจอกัน 2 วันคุยกันไม่กี่วันพามาบ้านอันตรายนะน้อง ยังไม่รู้เลยคนที่น้องคุยอยู่เป็นคนดีหรือเป็นโจรเข้าใจป่ะ?